สวัสดีครับ PercussionVariety นะครับผม วันนี้ทางเราจะ ไม่ได้นำเสนออะไรเกี่ยวกับกองทั้งสิ้นนะฮะ Percussion ทั้งสิ้นเลยเพราะว่า เราจะมาแนะนำจุดกางเต็นท์กันนะเพราะว่าในช่วงนี้ก็หนาวแล้วเนาะเราก็อยากจะไปสัมผัสธรรมชาตินะครับผมก็โจทย์ของผมคือผม ไม่เคยกางเต็นท์เลย และอีกอย่างหนึ่งคือผมก็ไม่อยากเดินทางไกลจากกรุงเทพมากด้วย ผมเลยไปลงเอยที่ ไร่วังบอนนครนายกนะครับผม ไม่ไกลไม่ไกลฮะห่างจากแถวแถวจตุจักรประมาณ125 กิโลนะครับผม ไร่วังบอนเนี่ยครับเป็นอยู่ก่อนขึ้น อ่างเก็บน้ำ วังบอนนะครับผม ก็บรรยากาศดีเลยทีเดียวนะครับผมจะเป็นยังไงนั้นก็ติดตามชมได้กันเลยนะครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามากางเต็นท์กันนะฮะที่ ไร่วังบอนนะครับผมอันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงไปนี้เป็นทางขึ้นของอ่างเก็บน้ำวังบอนนะครับผมเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปดูกันเลย จุดกางเต็นท์ไร่วังบอนนะครับ เข้ามาแล้วบรรยากาศดีมากนะครับ เข้ามาปุ๊บคุณจะเห็น อันนี้นะฮะพอข้ามลำธารทางซ้ายมือนี้ จะเป็นทางของเขา นะครับ ทางไหลมา นี่ติดต่อจุดกลางเต็นท์ตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ
เปลี่ยนใจนอนอีกคืน
สวัสดีครับ
ค่ะ
นี่มีตัวเล็กด้วยนะครับสามารถติดต่อได้ตรงนี้นะครับผมนี่คือระเบียบการนะฮะ การเข้าพักนะครับผมติดต่อได้ตามเบอร์พวกนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูผมพาไปดูข้างในกันดีกว่า นี่จะมีอะไรบ้างนะครับผม ตรงนี้นะฮะ ข้างใน สวัสดีครับยาย
สวัสดีจ้า
นี่นะครับเขาเลี้ยงม้าด้วยนะฮะมีม้าด้วยหลายตัวเลย ไปเรื่อยๆนะครับผมนี่คือบริเวณของที่กางเต็นท์ได้นะครับผมนี่เป็นป่านะครับ มีโรงไม้บรรยากาศดีครับ อันนี้ ทางไปส่วนของจุดกางเต็นท์ด้านในนะครับผม ก็จะมีเสาไฟครับ ตอนกลางคืนก็ส่องสว่างนะฮะดูไม่น่ากลัวนะครับผม ในส่วนด้านในทางซ้ายตรงไปเนี่ยครับเป็นส่วนใหม่นะฮะที่เขากำลังปรับพื้นที่อยู่นะครับผม ส่วนด้านขวาของเรานี้เป็นส่วนของ กองฟางนะครับผมแล้วก็มี น้ำเล็กๆนะครับเป็นแอ่งน้ำเล็กๆครับไว้ให้เล่นกัน แล้วก็มีแคร่นะฮะสำหรับว่าวางเต็นท์ได้ด้วยนะครับ ครับตอนนี้ก็มีโซนนะฮะเข้าไปที่บอก มีชิงช้าด้วยครับชิงช้าแล้วก็มีแคร่ฮะไว้กลางได้ครับผมกางเต็นท์บนนั้นได้ ส่วนด้านล่างของแคร่เนี่ยจะเป็นลำธารนะครับผมเป็นลำธารเล็กๆที่ ต่อมาจาก ในอุทยานนะครับผม อ่างเก็บน้ำนั่นเองนะครับผม อ่างเก็บน้ำ วังบอนนะครับ นี่ข้างหน้าเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับผม อันนี้คือห้องน้ำนะฮะอีกด้านหนึ่ง แล้วก็มาถึงตอนกลางคืนนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งนะครับที่ เป็นส่วนของ ริม เรียกอะไรเอ่ยริมลำธารนะครับผมของไร่วังบอนนะครับ อันนี้ เป็นเต็นท์ขนาดครอบครัวนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ไปดูกันดีกว่า อันนี้ก็จะมีเต็นท์แบบว่าเผื่อกินหมูกระทะกันนะครับผม กันน้ำค้างมันเป็นที่จอดรถใกล้ๆกันนะครับมีห้องน้ำนะฮะเล็กๆด้วยแล้วก็มีห้องน้ำอีกทางหนึ่งตรงนู้นนะฮะริบๆตรงนู้น ตรงนู้นนะครับไฟตรงนู้น อันนี้ครับ เป็นเต็นท์ทรงกระโจมนะครับผม เรามาดูกันเลย มี สิ่งอำนวยความสะดวกก็คือมีพัดลมนะครับผมให้เช่าแล้วก็มีไฟ ใหญ่เลยนะฮะเดี๋ยวผมเข้าไปข้างในให้ดูแล้วก็มีชุดนอนให้นะครับ มีที่แขวนไฟให้นะครับผม เหมาะสำหรับ ครอบครัวนะครับ 4-5 ท่านนะฮะโดยประมาณนะครับผม ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ก็2เสือนะฮะ อันนี้ที่นอน1อัน2อัน สามารถปูได้อีก2อัน สบายๆนะครับผมประมาณนี้นะฮะ พื้นที่กว้างขวางนะครับผม มีหลายโซนที่ ให้เรา ได้พักผ่อนกางเต็นท์กันได้นะครับผม โอเค นี่เป็นบรรยากาศ โดยรอบของเต็นท์นะครับ ตอนเช้านะฮะ เราก็จะเห็นวิวแบบนี้นะครับผม ที่หน้าเต็นท์เรา นี่ครับบรรยากาศหน้าเต็นท์ และเต็นท์ของเรา มีพัดลมให้เช่านะครับผม เครื่องนอนทุกอย่าง เพียบพร้อมนะครับผม ตรงเขาที่เห็นลิบๆนั่นคือ เป็น อุทยานเขาใหญ่นะครับ เป็นส่วนหนึ่งนะครับผม แต่ตรงนี้เป็นฝั่งของ ทางขึ้น อ่างเก็บน้ำ วังบอนนะครับผม ทางจุดกลางเต็นท์ไร่วังบอนนี้ก็จะอยู่ ก่อนทางขึ้นนิดนึงนะครับผม สังเกตได้ง่ายนะฮะ ตรงนี้ก็มี ลำธารเล็กๆนะครับผม นี่ครับผมสามารถลงไปเล่นได้นะฮะ เขาทำที่ไว้ให้เดินลงไปเล่นแล้วนะครับ นี่ น้ำใสอยู่นะครับผม โอเคนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาได้นะครับผม ผมก็ มาอยู่หนึ่งคืนนะฮะ รู้สึกแฮปปี้ดีครับผม พี่ๆพนักงาน บริการเป็นกันเองนะครับผม อย่าลืมมากันนะครับ ดีครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับจุดกางเต็นท์ไร่วังบอนนะฮะ ต้องขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้ถ่ายห้องน้ำใกล้ๆมาให้ดูกันว่าเป็นยังไงนะ ขอแนะนำเพิ่มเติมนะครับผม มีพัดลม มีเต็นท์ มีเครื่องนอนนะครับ ที่สามารถเช่าได้นะครับ ที่นี่มีบริการเต็นท์มีมากมายหลายขนาดนะฮะ ลองเลือกดู แล้วก็ มี อะไรปลั๊กพ่วงนะฮะ ที่สามารถที่จะของเราเนี่ยมาต่อของเขาแล้วก็เข้าเต็นท์ได้นะครับ มีบริการนะครับ แล้วก็ หมูกระทะที่ขาดไม่ได้นะอันนี้ บรรยากาศดีอย่างนี้ต้องมีหมูกระทะนะครับแล้วก็ยังมีเครื่องดื่มนะฮะสามารถติดต่อได้ที่จุดกางเต็นท์เช่นกันนะครับผมสำหรับ ท่านใดที่ต้องการทานข้าวกลางวันนะครับก็จะมีร้าน ตามสั่งเล็กๆครับหน้าจุดกางเต็นท์เนี่ยก็ไม่ไกลนะครับผมสามารถขับรถไปได้5นาที3นาทีนะครับ ส่วนที่ผมไปเนี่ยคือวันจันทร์นะครับคนก็เลยแทบไม่มีเลย ส่วน วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะนิดนึงนะฮะท่านใดที่ต้องการไปก็สามารถโทรจองที่ล่วงหน้าก่อนได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ ยังไงก็ติชมแนะนำได้เช่นเคยนะฮะ ขอฝาก นิดนึงนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมในเพจPercussionVariety นะฮะแล้วก็กด Subscribe ในช่อง Pakkavat Guayraksa ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ข้างหลังนะครับสวัสดีขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ